บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะไอตัว Venti กับ Kazuha เนี่ย มันสามารถใช้ทดแทนกันได้ไหม เพราะว่าเนื่องจากว่ามีคอมเมนต์นะครับผมถามว่าตัวของ Venti เนี่ยสามารถใช้แทนตัว Kazuha ได้ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับผมว่าตัวละครนั้นมันสามารถทดแทนกันได้ไหม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับผม ก่อนเริ่มคลิปนะครับผมผมบอกไว้ก่อนเลยครับว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนนะครับ ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละท่านเลยนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาเป็นการเปรียบเทียบกันให้ดูกันว่าอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะครับผมแล้วก็ความแตกต่าง skill เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็จะมานำไกด์การเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าอ่ะไอ้สองตัวเนี้ยมาความแตกต่างเป็นยังไงนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มเลยดีกว่าครับ ผมขอเริ่มจากการที่ให้ตัวละครสองตัวนี้ความสามารถในการผจญภัยว่าอ่ะคุณประโยชน์ของการการสำรวจ map เนี่ยสองตัวเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียไงนะครับผมอ่ะโอเค ขอเริ่มที่ Venti เลยแล้วกันนะครับผมตัวของ Venti นั้นคุณให้ Venti กด skill ค้างนะตัวของ Venti เนี่ยก็จะลอยกลางอากาศแล้วก็สามารถเรียกลมออกมาได้ ซึ่งตัวของ Venti เนี่ยก็จะสามารถผจญภัยในแบบต่างๆได้ หรือว่าสถานที่สูงๆเนี่ยตัวของ Venti ก็จะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับผมส่วน Kazuha นะครับผม skill เนี่ยเอาจริงแล้วไม่แตกต่างจาก Venti มาก แต่ว่า Kazuha เนี่ยจะสามารถกดโดดได้เลย แถมถ้ากดค้างเนี่ยตัวของ Kazuha เนี่ยก็สามารถโดดสูงขึ้นด้วย มันค่อนข้างไวกว่านะ แต่ว่าข้อดีของ Venti เนี่ยสามารถลอยกลางอากาศได้ ส่วนข้อดีอย่างในการผจญภัยนะครับผมคือตัวของ Kazuha นั้นจะมี passive skill สามที่สามารถลดอัตราการเหนื่อยจากการวิ่งได้นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือวิ่งอึดขึ้นนั่นแหละครับแต่ถ้าตัวของ Venti เนี่ยจะสามารถใช้เครื่องร่อนลดอัตราการเหนื่อยได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาง่ายๆคือตัวของ Kazuha เนี่ยจะสามารถวิ่งได้ค่อนข้างนาน แต่ว่าส่วนของ Venti เนี่ยจะสามารถลอยอากาศได้ค่อนข้างนานนะครับผมซึ่งก็มีข้อดีกันทั้งคู่เลยนะครับผมอีกคนนึงสามารถร่อนเวหาได้นาน อีกคนนึงสามารถวิ่งได้นานขึ้น อ่ะ อันนี้คือข้อดีทั้งสองตัวละครนี้ในการผจญภัยนะครับผม อ่ะ เข้าเรื่อง skill หลักกันดีกว่านะครับผม ตัวของ Venti skill สองนั้น ถ้าเรากด skill ธรรมดา มันก็เรียกลมออกมาเนาะ แต่ถ้ากดค้างเนี่ย มันจะเรียกลมและสามารถสร้างความเสียหายได้แรงในปริมาณหนึ่ง ส่วน skill สามของ Venti เนี่ยจะสามารถรวบศัตรูด้านข้างกว้างนะครับผม ส่วน Kazuha นั้น skill สองเนี่ยจะสามารถรวบศัตรูรอบๆได้นะครับผม อาจจะไม่รวบกว้างเท่ากับตัวของ Venti แต่ก็สามารถรวบได้ค่อนข้างดีนะผมแถม skill cooldown ค่อนข้างน้อยด้วย ส่วน skill สามของ Kazuha เนี่ยจะสามารถสร้าง damage เอ โอ อี ได้ดีกว่า หรือว่าแรงกว่าตัวของ Venti นะครับผม ส่วน passive แรกของ Venti เนี่ย ถ้าเรากด skill ตัวของ Skyward Sunnet ค้างไว้เนี่ย มันทำให้เกิดกระแสลมพัดสูงขึ้นต่อเนื่อง ยี่สิบ วินาทีนะครับผม แต่ตัวของ Venti เนี่ยสามารถ adapt ได้ก็คือเอาตัว ดี พี เอส โจมตีกายภาพสักตัวที่มันแรงๆเนี่ยก็สามารถ adapt ได้เหมือนกันนะครับผม ส่วน passive แรกของ Kazuha เนี่ย ถ้าเราทำการผสมเข้ากับธาตุต่างๆเนี่ย มันสามารถเพิ่มแรงโจมตีให้กับความเสียหายของธาตุที่เกี่ยวข้องได้ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน passive ที่สองของ Venti เนี่ย ถ้าเราให้ Venti ใช้ตัวของ Wind Grand Oath หรือว่า skill สามนั่นแหละครับ เวลาเราใช้ตัวของ Wind Grand Oath เนี่ยจนถึงเวลาที่กำหนดหรือว่าสิ้นสุดการใช้ skill ของ skill สามไปแล้วเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับ Venti สิบห้า หน่วย แต่ถ้าหากทำให้ตัวของ Wind Grand Oath เนี่ยเกิดปฏิกิริยาของธาตุขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด สิบห้า หน่วยนะครับอ่ะอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งที่ Venti มีนะครับผมคือมันทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ดีขึ้นด้วยนะครับผมแต่ passive ของ skill สอง Kazuha เนี่ยถ้าเราทำให้เกิดปฏิกิริยาของธาตุการกระจายของธาตุนั้นๆนะครับผมมันจะทำให้ความชำนาญธาตุแต่หน่วยของ Kazuha เนี่ยเพิ่มโบนัสความเสียหายที่เกี่ยวข้องให้กับตัวละครทั้งหมดในทีม ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องถึง แปด วินาที ซึ่งโบนัสของธาตุเนี่ยถ้าเราเอาไป combo กับธาตุนั้นเนี่ยหรือว่าทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุเนี่ยสามารถเพิ่มชำนาญธาตุกับเพื่อนร่วมทีมตีแรงขึ้นนะครับผมก็คือตัว Kazuha เนี่ยสามารถ burst damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆนะครับผมถ้า Venti เป็นตัวที่สามารถเพิ่มฟื้นฟูพลังงานหรือว่า Energy Charge ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีแล้ว ตัวของ Kazuha นั้นก็เปรียบเทียบกับตัวที่สามารถ burst damage หรือว่าทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถโจมตีแรงขึ้นนะครับผมไอ้คือข้อดีสำหรับ Kazuha นะ โอเค บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะผมเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบประกัน จะได้ขยายข้อมูลเพิ่มไปขึ้นไปด้วยนะผมโอเค มาเริ่มกัน ผมจะจัดทีมทั้งสองตัวละครนี้คล้ายๆกันเลยนะผมขอเริ่มที่ตัวของ Venti ก่อนละกัน ถ้าใช้ทีมนี้นะผมตัวของ Venti นั้นจะสามารถรวบศัตรูได้ค่อนข้างกว้าง แถมยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันได้ด้วยนะครับผมซึ่งมันทำให้ตัวของอายาโตะเนี่ยเล่นง่ายขึ้นด้วย สามารถทำ force ศัตรูได้ด้วย ถ้าเราทำ combo กับตัวของเซินเหอนะครับผมก็คือเป็นทีมที่สามารถเคลียร์ศัตรูได้ค่อนข้างไวนั่นแหละครับแต่ข้อเสียสำหรับ Venti ถ้าไปเจอศัตรูที่มีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยจะดูดไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้คือข้อเสียนะแต่ถ้าคุณกะจังหวะดีๆพอหรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ติดกันมากพอเนี่ยการใช้ Venti ในการต่อสู้กับมอนตัวใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมแถม Venti เนี่ยค่อนข้างที่จะฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็คือสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทำการ Energy Recharge ได้ไวขึ้นนั่นแหละครับอ่ะมาดูตรงที่ Kazuha กันบ้างนะตัวของ Kazuha นะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะรวบไม่ได้กว้างกับ Venti แต่ก็สามารถรวบได้ค่อนข้างถี่นะครับผมแถม ulti ของตัว Kazuha เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็น skill ที่ค่อนข้าง เอ โอ อี มากๆอ่ะซึ่งมันก็ทำให้ตัวของอายาโตะเนี่ยเล่นง่ายขึ้นพอสมควร แถมถ้าเราทำกะ combo ดีๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัวอายาโตะเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยนะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือตัวของ Kazuha เนี่ยมันสามารถ burst damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงการเคลียร์ศัตรูผมว่าตัวของ Venti สามารถเคลียร์ศัตรูได้ค่อนข้างดีกว่านะอ่าถ้าเป็นศัตรูตัวขนาดเล็กหรือว่าพวกกีกีทั้งหลายเนี่ยตัวของ Venti สามารถเคลียร์ศัตรูได้ดีกว่า แต่ถ้าให้ Kazuha ไปเจอกับศัตรูที่ตัวใหญ่มากๆเนี่ยผมว่าตัว Kazuha เนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้ดีกว่านะ อย่างแรกครับตัวของ Kazuha เนี่ยมาสามารถ burst damage กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีมาก แถมทำ damage ได้หนักกว่าตัวของ Venti ค่อนข้างเยอะนะครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงตัวซับ ดี พี เอส ตัวไหนดีกว่ากันเนี่ย ผมว่า Kazuha ดีกว่า Venti นะครับผม ในเรื่องของการซับ ดี พี เอส นะครับผม สามารถทำ damage ได้หนักกว่าตัวของ Venti ค่อนข้างเยอะ อ่ะ บางคนอาจจะไม่เห็นภาพ ผมจะลองอย่างนี้แล้วกัน ผมจะลองใช้ทีมไรเดน เบนเน็ต คุโจนะครับผมเป็นตัว burst damage แล้วกัน โอเค ขอเริ่มที่ Venti เลยแล้วกัน ตัว Venti นะครับผม เอาจริงแล้วถ้าเอาตัวของ Venti เนี่ยมาเล่นคู่กับทีมนี้ ถามว่าเล่นได้ไหม มันเล่นได้นะครับผม ถ้าคุณให้ Venti ใช้เป็นตัวของ Artifact ตัวของ v e r i d e s e v a l e r เนี่ย อ่ะ ก็สามารถที่จะพอเรียกประสิทธิภาพ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีนะครับผม ซึ่งตัว Venti เนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะถามว่ามันพอ burst damage กับเพื่อนร่วมทีมได้ไหม มันพอทำได้นะครับผม แต่ห้ามไปดูตรงที่ Kazuha เนี่ย ผมบอกเลยว่าตัว Kazuha เนี่ยค่อนข้างดีกว่าเยอะนะในการ burst damage ถ้าคุณได้ดูจากตามในคลิปเนี่ย ถ้าให้ไรเดนใช้คู่กับ Venti เนี่ย damage ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนนะครับผม แต่ถ้าใช้ Kazuha ในการ burst damage ให้กับไรเดนเนี่ย damage ทำได้มันก็จะมาสี่แสนกว่าๆนะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าห่างกันอยู่นะครับผมสำหรับ damage ทั้งสองตัวนี้ นี่ครับข้อแตกต่างระหว่าง Venti กับ Kazuha ถ้าจะให้ผมสรุปเนี่ย ถ้าคุณต้องการตัวรวบและสามารถฟื้นฟู Energy Recharge กับเพื่อนร่วมทีมได้ ผมแนะนำว่าเป็น Venti ครับ เพราะว่า Venti เนี่ยสามารถรวบศัตรูได้ดีมาก แต่ถ้าคุณต้องการตัวที่สามารถ burst damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม และเป็นตัวที่พอรวบได้เนี่ย ผมแนะนำว่าเป็นตัว Kazuha ครับ จากคำถามในโพสต์ต้นคลิปนะครับผม ตัวของ Venti เนี่ยสามารถใช้แทน Kazuha ได้ไหมอืมผมมองว่ามันคนละหน้าที่กันเลยนะ เพราะว่าตัวของ Venti เนี่ยมันเอาไว้หน้าที่เป็นตัวรวบซะมากกว่านะครับผม แต่ว่าตัว Kazuha เนี่ยมาไปทางคอย buff damage คอยแบบ burst damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งคุณจะต้องชั่งใจดีว่าเอ่อคุณต้องการอะไรในดีนะครับผม แต่ให้ผมเลือกเนี่ยผมเลือกเป็นตัว Kazuha ดีกว่าครับ เพราะว่าตัวของ Kazuha เนี่ยมันค่อนข้างสารพัดประโยชน์มากกว่านะครับผม เพราะว่าตัวของ Kazuha เนี่ยมันเทียบกับตัวละครระหว่างตัวของจงลี่แล้วก็เบนเน็ตเลยนะครับผมที่ทุกทีมต้องมีนะครับผม ผมบอกเลยว่าตัว Kazuha เนี่ยอยู่ใน tier นั้นเลย ก็คือ Kazuha เนี่ยมัน คือมันตัวที่ดีมากๆนะผมเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างโหดนะครับผม ผมเห็นว่าใน patch หนึ่งจุดหก เนี่ย คนข้ามกันเยอะนะ เพราะว่าบางคนเขาไม่รู้ไงว่าตัวของ Kazuha เนี่ยมันโหดนะครับผม หรือบางคนอาจจะเปิดหาไม่ได้นั่นแหละครับผม จนทุกวันนี้เขายังแบบว่าตั้งหน้าตั้งตารอตัว Kazuha กันเยอะมากๆนะครับผม คนที่ไม่ได้เปิดแต่ใน patch หนึ่งจุดหก เนี่ยบอกเลยว่าเสียดายกันค่อนข้างเยอะนะ อืม แต่ก็หวังว่าใน patch สองจุดเจ็ด เนี่ยตัวของ Kazuha มันน่าจะ rerun กลับมาได้สักเสียทีนะครับผม <laughs> เพราะว่าคนเขาเนี่ยรอจนเหงือกแห้งกันหมดแล้วครับ ถ้าหัวหน้าจริงๆก็ควรเปิดหา Kazuha ดีกว่านะ ข้ามตู้ Venti ไปก็ได้ เพราะว่าตัว Venti เนี่ยมันเป็นตัวละครเฉพาะทางนิดนึงนะ ถ้าคุณต้องการตัวร่วมจริงอ่ะอ่ะผมว่า Venti ก็น่าดีกว่านะครับผม แต่ถามว่าตัวของ Venti เป็นตัวที่เก่งไหม ถ้านับในปัจจุบันตัวของ Venti มันก็พอโอเคอยู่นะครับผมสามารถเล่นได้ มันไม่โหดเท่ากับใน patch หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะผม เพราะว่า ใน patch หนึ่งศูนย์เนี่ย Venti เป็นตัวละครที่รวบได้ค่อนข้างดีนะผมเป็นตัวละครที่คนเขาอยากได้กันเยอะมากๆนะผมสำหรับตัว Venti เพราะว่ามันเป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีอะเนาะแต่ณปัจจุบันเนี่ย tier มันค่อนข้างตกมาเยอะพอสมควรนะผม Venti ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่แย่ครับเป็นตัวละครที่ดีด้วยซ้ำถ้าเป็นไม่ได้นะผมควรเปิดหานะสำหรับตัว Venti เพราะว่าบางสถานการณ์เนี่ยตัวของ Venti เนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือทีมคุณได้นะครับผมอย่างเช่นพวกการลง Abyss ในบางดันเนี่ยอ่ะเพราะว่าตัวของ Venti มันรวบศัตรูได้ค่อนข้างดีถ้าเป็นไปได้ผมก็ควรจะเปิดหานะ แต่ถ้ามีทางเลือกจริงๆงบไม่พอจริง Kazuha ครับ Kazuha ผมว่าน่าจะดีกว่าค่อนข้างเยอะนะโอเคก็มานี้กันสำหรับคลิปวันนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละท่านนะครับผมแต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กันได้นะครับ แต่ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้หรือใจตรงกันก็สามารถกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ